สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบอกถึงการประชุมสมัชชาใหญ่ตำรวจสากลซึ่งประกอบไปด้วยประเทศสมาชิกกว่า 195 ประเทศปีนี้เป็นโอกาสพิเศษครบรอบ 100 ปีหรือ 1 ทศวรรษของการจัดตั้งอินเตอร์โพลซึ่งจัดตั้งเป็นครั้งแรกที่ประเทศออสเตรียและปีนี้ก็ย้อนกลับมาจัดที่ประเทศต้นทางอีกครั้งโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี มอบหมายให้ตนเข้าร่วมประชุมเพื่อแสวงหาความร่วมมือผ่านแดนในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติคอลเซ็นเตอร์ค้ามนุษย์องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเห็นด้วย ที่ 195 ประเทศสมาชิกอินเตอร์โพลจะใช้หมายสีเงิน มาบังคับใช้ในการติดตามทรัพย์สินหรือเส้นทางการเงินของผู้กระทำความผิด รวมถึงการบันทึกข้อมูลการใช้สื่อของกลุ่มอาชญากรเพื่อติดตามบังคับใช้กฎหมายให้เกิดผลสัมฤทธิ์ ในความร่วมมือระหว่างชาติมุ่งแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติโอกาสครบรอบ 100 ปีอินเตอร์โพล การประชุมวันแรกเป็นการประกาศรับประเทศสมาชิกเพิ่มคือสาธารณรัฐปาเลาเป็นสมาชิกประเทศที่ 196 และยังมีการหารือร่วมกันในการขับเคลื่อนความร่วมมือผ่านแดนในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งทุกประเทศเห็นพ้องต้องกันว่าปัจจุบันกลุ่มคนร้ายหรืออาชญากรสามารถก่อเหตุได้พร้อมกันในหลายประเทศและใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นกลไกสำคัญในการจัดการปัญหาต้องเป็นไปอย่างรวดเร็วและประสานความร่วมมืออย่างแน่นแฟ้นไล่ล่ากลุ่มอาชญากรทุกช่องทางโดยเฉพาะพื้นที่ที่กลุ่มอาชญากรมักใช้เป็นแหล่งกบดานหลังการก่อเหตุหรือระหว่างการก่อเหตุ ดังนั้นต้องใช้ทั้งความร่วมมือและเทคโนโลยีเข้ามาเป็นกลไกสำคัญในการทำงานร่วมกันระหว่างประเทศ ครั้งนี้ที่ประชุมใหญ่ตำรวจสากลมีการเสนอใช้หมายประเภทใหม่คือหมายสีเงินที่จะใช้ในการประสานงานและแจ้งเตือนประเทศสมาชิกในการช่วยติดตามยึดอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางการเงินซึ่งจะมีประโยชน์ในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ในฐานะตัวแทนประเทศไทยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าแนวทางที่ทุกประเทศกำหนดร่วมกันครั้งนี้ภายใต้แนวคิดศตวรรษแห่งการเรียนรู้การทำงานร่วมกันและนวัตกรรมเพื่อโลกที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นถือเป็นกลไกสำคัญในการร่วมมือปราบปรามอาชญากรข้ามชาติปัจจุบันไม่เพียงแต่เกิดขึ้นได้พร้อมกันหลายพื้นที่ในเวลาเดียวกันยังอาจเกิดจากคนกลุ่มเดียวกันที่ทำงานเป็นเครือข่ายโดยอาศัยประชากรหรือพลเรือนของประเทศนั้นๆเป็นเครื่องมือในการก่ออาชญากรรม ดังนั้นการจัดการปัญหาที่ต้นทางด้วยความรวดเร็วก็จะสามารถหยุดยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งประเทศต้นทางและปลายทางและยังลดความสูญเสียของเหยื่อที่เกิดขึ้นจากอาชญากรข้ามชาติด้วย การประกาศใช้หมายประเภทใหม่คือหมายสีเงินซึ่งจะใช้ในการประสานและแจ้งเตือนประเทศสมาชิกในการช่วยติดตามยึดอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางการเงิน ซึ่งจะมีประโยชน์ในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเป็นแนวทางที่ที่ประชุมส่วนใหญ่เห็นด้วยแต่ต้องกำหนดกรอบให้ชัดเจนและเชื่อมั่นว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในเชิงรุกทั้งในแง่ของการค้ามนุษย์และการใช้อาวุธที่ผิดประเภท สำหรับการบังคับใช้หมายแดงของประเทศไทยตลอด 3 ปีที่ผ่านมามีการดำเนินการอย่างก้าวกระโดด ในปี 2564 ดำเนินการควบคุมจับกุมและส่งต่อ 31 หมาย ขณะที่ปี 2565 ดำเนินการเพิ่มเป็น 68 หมาย กระทั่งปี 2566 สิ้นสุดที่เดือนตุลาคม สามารถดำเนินการถึง 106 หมาย ภายใต้การกำกับดูแลของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งในจำนวนนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์และล่วงละเมิดทางเพศของเด็ก ด้านนายเจอร์เก้น สต็อก เลขาธิการตำรวจสากลยืนยันว่าการจับกุมคนร้ายทุกวันนี้ หากจับกุมเฉพาะในประเทศอย่างเดียว จะไม่สามารถทำให้ปัญหาหมดไปได้อย่างแท้จริง นั่นเป็นเพราะหัวหน้าขบวนการยังอยู่ต่างประเทศ ดังนั้นจึงต้องแสวงหาความร่วมมือทั้งโลกและจับกุมข้ามพรมแดนร่วมกันอย่างบูรณาการ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ